ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite กับผมไอเดียดารันพบครับ ในวันนี้ผมก็พาทุกคนมาสำรวจบรรยากาศของอีกหนึ่งสถานีรถไฟฟ้าที่กำลังจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตอันใกล้ ในฐานะสถานีเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสองสายทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ซึ่งที่นี่ก็คือสถานีมีนบุรี จุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีส้มและสายสีชมพูนั่นเองนะครับ สถานีมีนบุรีแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงไหน มีความสำคัญยังไง สร้างเสร็จไปแค่ไหนแล้ว และจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สถานีมีนบุรีแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณริมถนนรามคำแหงฝั่งขาเข้า ตรงสะพานข้ามคลองสองหรือว่าคลองสองต้นนุ่น ใกล้กับห้างไทยวัสดุสาขาสุขาภิบาลสาม ห่างจากแยกร่มเกล้ามาทางทิศตะวันตกประมาณ สี่ร้อย เมตร โดยในบริเวณนี้จะประกอบไปด้วยพื้นที่ส่วนของสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้ม และสถานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพู วางตัวอยู่ในรูปตัว L ห่างกันประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนอกจากนั้นในบริเวณสถานีก็ยังมีอาคารจอดแล้วจรขนาดใหญ่ที่ใช้งานร่วมกันระหว่างรถไฟฟ้าสายสีส้มและสายสีชมพู และลึกเข้าไปด้านในหลังสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็ยังเป็นที่ตั้งของศูนย์ซ่อมบำรุงหรือว่า Depot ของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งทาง BangkokOnSite ก็เคยพาคุณผู้ชมมารีวิวภายในแบบเต็มๆกันไปแล้วเมื่อราวๆหนึ่งปีก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ย้อนกลับไปชมกันได้ครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มเดินสำรวจกันจากฝั่งของสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มกันก่อนเลย โดยสถานีมีนบุรีแห่งนี้ก็เป็นสถานีลำดับที่ ยี่สิบแปด ของโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีส้ม ซึ่งเป็นสถานีที่ตั้งอยู่ก่อนสถานีสุดท้ายปลายสายทาง และเป็นหนึ่งในเจ็ดสถานียกระดับบนแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายนี้ ส่วนสถานีอื่นๆอีก ยี่สิบสอง สถานีจะเป็นสถานีใต้ดินทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานีที่ออกแบบดีไซน์มาได้ดูแปลกแหวกแนวไปจากของสายอื่นๆเลยทีเดียวครับ รูปแบบบันไดและบันไดเลื่อนทางขึ้นลงของสถานีนี้ก็จะมีฟาสาดหุ้มทึบเกือบทั้งหมดเลย มีแค่ช่องระบายอากาศเล็กๆแทรกอยู่เท่านั้น โดยงานโยธาสำหรับโครงสร้างตัวสถานีก็เสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พื้นที่โดยรอบก็ยังมีอะไรต้องดำเนินการอีกเยอะพอสมควร อย่างลานจอดรถด้านล่างที่ยังเป็นพื้นดินอยู่เลย แล้วก็น่าแปลกใจว่าทำไมถึงออกแบบมาให้มีทางขึ้นลงสถานีแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ไม่ได้มีทางข้ามถนนรามคำแหงไปยังฝั่งตรงข้ามดังนั้นใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วจะเข้ามาใช้งานสถานีเนี่ยก็ต้องใช้สะพานลอยคนเดินข้ามตรงจุดที่เราไปยืนชมวิวเมื่อตอนต้นรายการ ซึ่งจริงๆถ้ามีทางเชื่อมตรงที่สถานีเลยเนี่ยยังไงก็น่าจะสะดวกมากกว่านะครับ สถานีมีนบุรีแห่งนี้ก็เป็นสถานียกระดับมีความยาวประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร กว้าง สิบแปด เมตร เป็นสถานีแบบชานชาลาข้างประกบอยู่ทั้งสองฝั่งของทางวิ่งรถไฟฟ้า แล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่สถานีของช่วงทางยกระดับที่ตัวสถานีตั้งอยู่บนพื้นที่ริมถนนไม่ได้คร่อมอยู่บนเกาะกลาง ทำให้ภูมิทัศน์เหนือถนนรามคำแหงตรงบริเวณนี้ดูมีความโปร่งโล่ง ไม่ทึบเหมือนกับช่วงที่มีสถานีคร่อมอยู่ตรงกลางครับ มองขึ้นไปด้านบนเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตอนนี้ในสถานีเขาก็มีการเปิดไฟเหมือนกับเปิดให้บริการแล้วเลย ซึ่งก็อาจจะเป็นการทดสอบระบบ แล้วก็น่าจะมีช่างกำลังดำเนินการติดตั้งงานระบบต่างๆอยู่ แต่ก็อย่างที่หลายคนรู้กันแล้วว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มตอนนี้ติดปัญหาเรื่องการหาผู้รับสัมปทานเดินรถ จนเกิดความล่าช้าไปหลายปีทำให้ยังคงไม่สามารถเปิดให้บริการกันไปได้อีกสองปีเป็นอย่างน้อย ยังไงเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันแบบเต็มๆในรายการตอนต่อไปนะครับ จากตรงนี้เราก็จะมองเห็นแนวเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่เป็นรางโมโนเรลพาดผ่านด้านหน้าเรา โดยแนวเส้นทางจะออกจากสถานีมีนบุรีที่อยู่ทางด้านซ้าย ลอดใต้ทางรถไฟฟ้าสายสีส้ม พาดข้ามถนนรามคำแหง แล้วตัดผ่านพื้นที่เวนคืนทางด้านขวามือ มุ่งหน้าไปสู่สถานีตลาดมีนบุรีที่อยู่บนถนนสีหบุรานุกิจครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าสู่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ก่อสร้างใต้สถานี โดยใกล้ๆตรงบริเวณนี้ก็มีโครงสร้างบางอย่างที่น่าสนใจอยู่ด้วย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนิดหนึ่งนะครับ และของน่าสนใจที่ผมพูดถึงก็คือฐานตอม่อที่อยู่บนพื้นตรงนี้เนี่ยแหละครับ อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าทางเราก็ยังหาข้อมูลชัดๆไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นตอม่อของอะไร เพราะไม่ได้มีอยู่ในแบบแปลนฉบับดั้งเดิมในเอกสาร อี ไอ เอ แต่ดูรูปร่างแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นฐานของเสาอะไรบางอย่าง แล้วยังไม่ได้มีแค่ฐานเดียวด้วย แต่มีอยู่หลายจุดเรียงรายขนานกันอยู่ด้านข้างสถานี อันนี้สันนิษฐานเบื้องต้นก็มีความเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นเสาทางเดินยกระดับสำหรับเชื่อมต่อระหว่างสถานีสายสีส้มกับสถานีสายสีชมพูที่อยู่ใกล้ๆกัน แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน เพราะชั้นจำหน่ายตั๋วของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนั้นตั้งอยู่ในระดับพื้นดินอยู่แล้ว แล้วเส้นทางจากจุดนี้ไปถึงทางเข้าออกสถานีสายสีชมพูก็ไม่ได้มีถนนอะไรขวางอยู่เลย ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างทางเดินลอยฟ้าเชื่อมต่อกันก็ได้ ดังนั้นเสาตอม่อพวกนั้นก็อาจจะเป็นอย่างอื่นก็เป็นไปได้ครับ ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ถ้าบังเอิญมีคุณผู้ชมท่านไหนทราบข้อเท็จจริงว่าตอม่อพวกนั้นคืออะไรกันแน่ ก็ร่วมแบ่งปันกันเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอ้ บนทางรถไฟฟ้าสายสีชมพู บังเอิญมีรถซ่อมบำรุงและตรวจสอบเส้นทางหรือว่ารถ เอ็ม ไอ วี ผ่านมาพอดีเลยนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดให้บริการแล้ว แล้วก็มีการนำขบวนรถออกมาทดสอบวิ่งกันอยู่บ่อยๆ ก็คงต้องมีการตรวจเช็คกันทีหน่อยละครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูทางฝั่งสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันบ้าง ซึ่งถ้าว่ากันตามตรง ตอนนี้หลายคนอาจจะให้ความสนใจกับสายนี้มากกว่า เพราะว่าเป็นสายที่กำลังจะเปิดให้บริการเป็นลำดับต่อไปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วนั่นเอง ในขณะที่สายสีส้มยังคงต้องรอจนกว่าจะได้ตัวผู้เดินรถและสั่งผลิตขบวนรถ ซึ่งกว่าจะได้ใช้ก็คงอีกหลายปีแน่ๆครับ ทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้ก็มีอาคารปริศนาอีกอาคารหนึ่งที่เหมือนจะสร้างเพิ่มขึ้นมาทีหลังเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับ รูปแบบก็เป็นกล่องคอนกรีตทึบๆสูงประมาณตึกสามชั้น ตั้งห่างจากอาคารหลักของสถานีมาประมาณสิบเมตร มีช่องเหมือนหน้าต่างหรือประตู ส่วนข้างในเท่าที่เห็นก็เหมือนจะมีแต่บันได อันนี้ก็ยังไม่ทราบชัดเจนว่าจะใช้งานเป็นอะไรครับ ส่วนที่อยู่ลึกเข้าไปด้านในนู้นจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งเป็นสถานีปลายทางลำดับที่ สามสิบ ของแนวสายทาง และที่อยู่ทางซ้ายใกล้ๆกันตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นฝั่งทิศตะวันตกของรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าจริงๆแล้วด้วยระยะห่างระหว่างสองสถานีที่ไม่ได้ไกลกันมาก แล้วตรงจุดนี้ก็มีบันไดขึ้นลงของสายสีส้มอยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่ควรจะมีก็คือทางเดินเชื่อมต่อระดับพื้นดินที่เป็นเรื่องเป็นราวระหว่างสถานีของทั้งสองสาย ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นเค้าโครงว่าจะมีการดำเนินการแต่อย่างใดนะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะทยอยสร้างหลังจากนี้ เพราะในส่วนของสถานีสายสีส้มเองก็ยังเหลืองานปรับภูมิทัศน์ที่ต้องทำกันอีกเยอะอยู่เหมือนกันครับ เดินถัดมาอีกหน่อยนึง ตรงนี้จะเป็นจุดตัดที่แนวทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูลอดใต้ทางรถไฟฟ้าสายสีส้ม ซึ่งระยะห่างระหว่างความสูงของทางวิ่งของรถไฟฟ้าทั้งสองสายเนี่ยถือว่าห่างกันไม่มากเลย เพราะด้านสายสีชมพูเองก็อยู่ในช่วงที่ต้องพาดข้ามถนนรามคำแหง ทำให้ไม่สามารถจะลดระดับลงต่ำได้มากนัก ดังนั้นที่บริเวณจุดตัดตรงนี้เขาก็เลยต้องออกแบบคานทางวิ่งของสายสีส้มเป็นแบบพิเศษ คือเป็นคานท่อนสั้นๆที่ท้องด้านล่างตัดเรียบ ไม่ได้มีกล่องยื่นลงมาเหมือนคาน box girder ทั่วไปที่ใช้ในทางวิ่งช่วงปกติครับ ส่วนของทางรถไฟฟ้าสายสีชมพู พอลอดผ่านใต้สายสีส้มแล้ว ก็จะมีประแจสับรางอยู่หนึ่งชุด ตรงที่เป็นฐานแผ่ออกกว้างๆตรงนี้ ก่อนจะเข้าสู่สถานีมีนบุรีที่เป็นสถานีสุดท้ายปลายเส้นทาง ซึ่งอาคารขนาดใหญ่ที่อยู่ทางด้านขวามือของสถานีก็คืออาคารจอดแล้วจร ที่ใช้งานร่วมกันระหว่างทั้งสายสีชมพูและสายสีส้ม เป็นอาคารจอดรถสามชั้น รองรับรถยนต์ได้ประมาณ สามพัน คันนะครับ พูดถึงเรื่องอาคารจอดแล้วจรเนี่ยอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานีแห่งนี้ ก็คือทางเข้าอาคารแห่งนี้เนี่ยแหละนะครับเพราะว่าทางเข้าหลักของทั้งตัวสถานีแล้วก็อาคารจอดรถเนี่ยก็คือทางเข้าระดับพื้นดินด้านข้างสะพานข้ามคลองสองตรงจุดที่เรายืนกันอยู่นี้นี่เองแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปตามถนนที่เราเดินผ่านมาหรือดูภาพชัดๆจากกราฟิกแผนที่ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ารถที่ลงจากสะพานข้ามแยกร่มเกล้ามาเนี่ยจะไม่สามารถเบี่ยงออกมาสู่ทางเข้าสถานีที่อยู่ระดับพื้นดินได้เลยเพราะเส้นทางจะบังคับให้ต้องวิ่งขึ้นสะพานข้ามคลองสองและด้วยเหตุนี้ก็ทำให้มีคนสงสัยกันเยอะว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วรถที่ลงสะพานมาจะเข้ามาจอดรถที่ตึกจอดแล้วจรได้ยังไงหรือต้องไปวนกลับรถถึงสองรอบซึ่งก็คงไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นักแต่ไม่ต้องห่วงไปนะครับเพราะทางโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูเขาก็ได้ออกแบบเส้นทางรองรับเพื่อแก้ไขปัญหานี้ไว้เรียบร้อยแล้วโดยจะมีการก่อสร้างทางแยกหรือว่าแรมป์เชื่อมจากบนสะพานข้ามคลองสองตรงจุดนี้เลี้ยวเข้าไปที่ชั้นสามของอาคารจอดแล้วจรโดยตรงเลยดังนั้นรถที่มาตามแนวถนนรามคำแหงก็สามารถขึ้นสะพานตามปกติแล้วใช้ทางแยกตรงนี้เข้าสู่อาคารจอดรถได้เลยนั่นเองครับ และตรงนี้ก็คือสะพานทางแยกที่กำลังก่อสร้างนะครับ โดยทางแยกจะอยู่ตรงช่วงก่อนที่สะพานหลักจะถึงจุดข้ามคลองพอดี ซึ่งถ้าเสร็จสมบูรณ์และเปิดใช้งานเมื่อไหร่ก็จะสะดวกสบายมากๆเลย เพราะนอกจากคนที่จะมาจอดรถที่อาคารจอดแล้วจรแล้วเนี่ย ใครที่ขับรถแวะมารับหรือว่ามาส่งคนที่สถานีนี้ ก็สามารถใช้เส้นทางนี้เข้าไปส่งข้างในอาคารได้เหมือนกัน เพราะจากอาคารจอดแล้วจรเขาก็มีทางเดินยกระดับเชื่อมเข้าไปสู่ตัวสถานีไว้ให้แล้ว แต่พอเดินข้ามไปยังไงก็ต้องกลับลงไปที่ชั้นระดับพื้นดินก่อนอยู่ดีนะครับ เพราะว่าชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีมีนบุรีจะตั้งอยู่ที่ระดับพื้นดินครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมสงสัยก็คือ ไม่รู้ทำไมการก่อสร้างสะพานถึงได้หยุดอยู่แค่นี้มานานเป็นปีแล้ว หลังจากนั้นมาก็ยังไม่มีการสร้างเชื่อมต่อกับสะพานหลักให้เสร็จเรียบร้อยสักที มาจนตอนนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีการดำเนินการก่อสร้างต่อเลย ซึ่งก็แปลว่าทางเชื่อมตรงนี้เนี่ยคงจะเปิดใช้งานไม่ทันการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แน่ๆสำหรับประเด็นนี้ยังไงทาง BangkokOnSite ก็จะพยายามติดตามค้นหาข้อเท็จจริงมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันต่อไปนะครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของสถานีมีนบุรีแห่งนี้นะครับ ถึงในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีส้มจะล่าช้าไปกว่าแผนไม่น้อย แต่ก็ถือว่าเป็นการรอคอยอย่างมีความหวัง ที่จะได้เห็นระบบขนส่งมวลชนโดยรวมในกรุงเทพและปริมณฑลมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น สะดวกสบายมากขึ้น รวมทั้งยังเป็นการขยายพื้นที่พัฒนาทางเศรษฐกิจใหม่ๆ ออกมาสู่ย่านชานเมืองกันด้วยนะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็ช่วยกันกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยครับ หรือถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ผ่านทางปุ่ม Super Thanks ของ YouTube ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ